เจอกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆกับเกมกระบี่ยุทธจักรภาค 3 นะครับสำหรับคอนเทนต์ในคลิปนี้นะครับนั่นก็คือแนวทางการเล่นอาชีพพู่กันนั่นเองนะครับเนื้อหาหลักในคลิปนี้นะครับผมก็จะพูดเกี่ยวกับ การจัด skill นะครับทั้งสาย PVP PVE GVG นะครับและเราควรอัพ skill ไหนนะครับแล้วก็เน้นค่า status อะไรครับในคลิปนี้มีคำตอบนั่นเองนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ FC นะครับไอรูปหล่อนะครับที่ได้ส่ง ID พู่กันนะครับมาให้ผมนะครับได้รีวิวในคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆได้ชมกันครับเพื่อการไม่เสียเวลาไปรับชมคลิปกันเลยนะครับไปก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับอาชีพพู่กันก่อนนะครับมันจะมี stack อยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับก็คือดอกบัวพิโรธนะครับกับดอกบัวลี้ลับนั่นเองนะครับ ดอกบัวพิโรธคืออะไรนะครับมันจะเกิดจากการโจมตีปกติแบบนี้นะครับ สังเกตที่ศัตรูเห็นไหม มันจะมีดอกบัวอยู่ด้านบนนะครับเห็นไหม อันนี้คือดอกบัวพิโรธนะครับ ส่วนดอกบัวลี้ลับคืออะไรนะครับมันจะเป็นพวกสาย heal นะครับและจะเกิดจากการใช้ skill ของสาย heal นะ อาทิเช่น skill ที่3นะครับ นี่เห็นดอกบัวที่หัวเราปะเนี่ย ดอกบัวที่หัวเรานะครับอันนี้คือดอกบัวลี้ลับนั่นเองนะครับหรือสังเกตได้ที่ด้านซ้ายก็ได้มันจะมีขึ้น buff อยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่ามันขึ้นแป๊บเดียวนะ ในส่วนต่อไปนะครับผมจะมาเจาะลึกนะครับเกี่ยวกับ skill ของอาชีพพู่กันนะครับว่าเราจะจัดในสาย PVP PVE และ GVG ยังไงได้บ้างนะครับ มาดูที่การโจมตีปกติก่อนนะครับสำหรับการโจมตีปกติของพู่กันนะครับจะให้สถานะดอกบัวพิโรธนั่นเองนะครับเหมือนที่ผมได้อธิบายไปเมื่อข้างต้นนั่นเองนะครับซึ่งไอ้ดอกบัวพิโรธเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้นะครับก็คือ8วิต่อ1ครั้งนั่นเองนะครับเป็นการแปะ stack นั่นแหละแล้วก็ทำให้ skill แรงขึ้นอะไรประมาณนี้เข้าใจแบบนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับทีนี้อาชีพพู่กันเนี่ยหลักๆเนี่ยมันจะเล่นได้2แบบนะครับหรืออาจจะ3แบบก็ได้นะแบบแรกก็คือ PVP นะครับสู้กับคนเต็มรูปแบบนะครับแบบที่2เนี่ยคือเป็นสาย heal จ๋านะครับก็คือ heal เต็มรูปแบบนะครับ แบบที่3เนี่ยก็คือสายผสมนะครับอาจจะ heal ครึ่งนึง damage ครึ่งนึงนะครับประมาณนี้ทีนี้เรามาดูการจัด skill นะครับในสาย PVP กันก่อนเลยนะครับมาดูที่ skill ที่5ก่อนนะครับหรือว่า skill ulti ก่อนนะครับ skill ulti เนี่ยมันจะเป็นประเภทกดใช้นะครับเมื่อกดใช้เนี่ยจะเป็นการสร้าง damage ให้กับเป้าหมายนะครับในระยะ15 เมตรนะครับส่วนความแรงนะครับจะขึ้นอยู่กับ stack ดอกบัวพิโรธนั่นเองนะครับซึ่ง stack ดอกบัวพิโรธเนี่ยมันสามารถเก็บได้สูงสุดเนี่ยถึง3 stack ด้วยกันนะครับ ถ้า1 stack เนี่ย สกิลนี้นะครับก็จะสร้าง damage 300%นะครับถ้า2 stack เนี่ยก็จะเป็น 600%ถ้า3 stack เนี่ยสกิลนี้นะครับก็จะสร้าง damage ถึง 1,200% นั่นเองนะครับเข้าใจง่ายๆแบบนี้ก็คือเราก็สาดสกิลไปติดดอกบัวครบ3 stack แล้วค่อยกดสกิลที่5นะครับเป็นการระเบิดพลังนั่นเองก็จะทำ damage ได้สูงสุดนั่นเองนะครับเข้าใจแบบนี้นะในสายแรกที่ผมจะจัดนะครับก็คือสาย PVP นะครับต่อสู้กับคนนะจะเป็น 1133 นะครับรวมไปถึง GVG ด้วยนะครับสำหรับสกิลแรกที่ผมเลือกนะครับจะเป็นสายที่ 1 นั่นเองนะครับ สกิลนี้ครับจำเป็นต้องมีเป้าหมายนะครับถึงจะกดใช้ได้ และสกิลนี้นะครับให้สถานะดอกบัวพิโรธและถ้าเกิดเราแปะ stack ดอกบัวพิโรธนะครับจะทำการเสริม damage นะครับหรือว่าสกิลนี้เนี่ยจะแรงขึ้นนั่นเองนะครับเข้าใจง่ายแบบนี้เลย ต่อไปนะครับเป็น passive นะครับสกิลที่ 1 สายที่ 1 นะครับ จะทำให้เป้าหมายเนี่ยได้รับสถานะตาบอดนะครับซึ่งสถานะตาบอดในเกมนี้ครับมันจะไม่ใช่จอมืดนะครับมันจะเป็นการลดอัตราการโจมตีของสกิลลดลงนะครับหมายความว่าสกิลเนี่ยอาจจะทำ damage หรือว่า miss ได้นั่นเองนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่กำจัดเป้าหมายได้1ตัวนะครับเวลา cooldown เนี่ยจะลดลง 1 วินาทีด้วยนะครับทีนี้สกิลเนี้ยมันมีความเหมาะสมอยู่ 2 อย่างนะครับ1เลยคือการปล่อย bot เนาะเพราะว่ายังไงเนี่ยเราก็เคลียร์ monster ได้แล้วพอเราเคลียร์ monster มันก็จะลด cooldown นะครับ อย่างที่ 2 ก็คือ GVG นะครับหรือว่าตะลุมบอลนะครับเวลาเราฆ่าได้เนี่ยสกิลนี้ก็จะลด cooldown นะครับอันนี้ก็คือใช้ได้หลากหลายนะครับสำหรับสกิล1แล้วก็เป็นสายที่1นะครับ ต่อไปสกิลที่2นะครับผมเลือกเป็นสายที่2นะครับเหตุผลก็เพราะว่าสกิลนี้เนี่ยมี CC ถึง 2 อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือกระเด็นนะครับเมื่อใช้สกิลนี้นะครับ อย่างที่2เนี่ยคือ stun นะครับ2วินาทีแต่ว่าต้องแปะ stack ดอกบัวพิโรธก่อนนะครับถึงจะ stun ได้นะครับ แน่นอนว่าสกิลนี้มันก็เหมาะกับคนอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็น 1133 หรือว่าตะลุมบอลนะครับสกิลนี้เนี่ยทำ CC ได้ดีอยู่แล้วนะครับส่วน passive สกิลที่2นะครับในสายที่ 2 ก็จะได้รับ buff ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ 10% นะครับแล้วก็อัตรา critical damage นะครับเพิ่มขึ้นอีก 5% นาน 3 วินาที ก็แน่นอนครับว่าเป็น passive นะครับเสริม damage หรือว่า รีด DPS ให้แรงขึ้นนะครับต่อไปสกิลที่3นะครับผมเลือกเป็นสายที่1นะครับ เมื่อใช้สกิลนี้นะครับจะเป็นการละสถานะควบคุมนะครับ นอกจากนี้นะครับยังล้าง debuff นะครับควบคุมเนี่ยให้กับเพื่อนในทีมในพื้นที่ด้วยนะครับสกิลนี้เนี่ยมันจะมี 2 รูปแบบด้วยกันนะครับเมื่อเรากดใช้สกิลนี้นะครับมันจะได้สถานะเสริมพลังดอกบัวลี้ลับทันทีเนาะเหมือนข้างต้นคลิปแบบที่ผมสาธิตให้ดูอ่ะพอกดสกิลปุ๊บมันจะมีดอกบัวที่หัวเรานะครับมันก็คือดอกบัวลี้ลับนะเมื่อกดใช้ปุ๊บเนี่ยเราจะลบล้าง debuff นะครับแล้วก็เพิ่มใบให้กับศัตรูด้วยนะครับ ส่วนอันบนเนี่ยดอกบัวพิโรธนะครับก็คือการแปะ stack จากการโจมตีปกตินะครับก็จะทำให้สกิลนี้นะครับมีผลพันธนาการศัตรู2วินาทีหรือว่าล็อกขานั่นเองนะครับในว่าสกิลนี้เนี่ยมีทั้งล้างสถานะนะครับแล้วก็มี CC ไปในตัวด้วยนะครับเป็นสกิลที่ใช้ได้ทุกโหมดเลยนะครับ ส่วน passive skill ที่ 3 สายที่ 1 นะครับ ก็จะทำ damage เพิ่มเติมนะครับกับเป้าหมายที่มี HP สูงกว่า 50 แล้วก็ 70% นะครับ และก็เพิ่มผลต้านทานควบคุมนะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ย 1 วินาทีด้วยนะครับ ต่อไป skill ที่ 4 นะครับผมเลือกเป็นสายที่ 1 นะครับ skill นี้เนี่ยจะเป็นการสร้างทุ่งดอกไม้นะครับแล้วก็เป็น skill AOE ที่แรงมากๆนะครับ และดอกไม้เนี่ยมันอยู่นานถึง 5 วิด้วยนะครับ นั่นก็คือสถานะหลับได้ถึง 4 วิเลยนั่นเองนะครับ skill นี้เนี่ยเหมาะกับการเล่น PVP เป็นอย่างมากครับไม่ว่าจะเป็น 1 1 3 3 หรือแม้กระทั่งโหมด GVG ตะลุมบอลนะครับ คนเยอะๆเนี่ย skill นี้คือแม่งโคตรดีนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามี stack ดอกบัวพิโรธนะครับ ก็จะเสริม damage นะครับกับศัตรูประเภท monster นะครับ เพิ่ม damage ขึ้นอีก 200%นะครับก็ถือว่า ใช้ดีกับ monster นะครับก็คือแรงขึ้น แต่กับผู้เล่นเนี่ยจะเป็นสถานะหลับแทนนั่นเองนะครับ และยังได้รับผลนะครับหยุดเวลา cooldown skill ด้วย อันนี้ผมไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะ ยกตัวอย่างเช่น cooldown skill ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมัน 3 วิใช่ป่ะ ถ้าโดน debuff นี้เข้าไปเนี่ยมันอาจจะกลายเป็น 4 วินะครับ แต่เป็นลักษณะแบบ 3 วิแล้วก็คาอยู่งั้น 1 วิประมาณนั้นนะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะสำหรับ passive skill ที่ 4 นะครับ ในสายที่ 1 จะบอกว่าเป้าหมายที่อยู่ในสถานะหลับนะครับ จะได้รับ damage จากการโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 20%อีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็น passive ที่ดีมากๆนะครับ ต่อไปมาดูที่ passive กันบ้างนะครับของอาชีพพู่กันนะมาดูที่ passive แรกนะครับ เขาบอกว่าเพิ่มพลัง4แต้มและความว่องไว2แต้มนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาเขียนไว้หมดนะ จริงๆอันนี้เนี่ยคือความทนทานนะครับอันแรกนี่คือความทนทานนะ หรือว่า damage นั่นเองนะครับ ในส่วนของว่องไวนะครับก็จะเป็นค่าหลบหลีกนะครับ ต่อไปนะครับ passive ที่2นะครับเขาบอกว่าเมื่อเข้าสู่การต่อสู้เนี่ยจะเพิ่มต้านทานควบคุมนะครับในระยะ 12 เมตรนะครับให้กับเพื่อนในทีม 5 คนนะครับ 10% นั่นเองนะ ต่อไป passive ที่ 3 นะครับ ทุกครั้งเนี่ยที่เราแปะ stack ดอกบัวพิโรธนะครับ จะลด cooldown ของ skill ทั้งหมดนะครับ 0.1 วินาทีนั่นเอง และในสายที่2นะครับถ้าเกิดเราเสริมด้วยดอกบัวลี้ลับนะครับ จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับโล่ที่มีค่ากำหนดเป็น 1% ของค่า HP สูงสุดนะครับเป็นเวลา 5 วินาที นั่นหมายความว่าถ้าเกิดตัวละครเราเนี่ยเลือดเยอะนะครับ โล่ก็จะเยอะตามไปด้วยสำหรับ passive ทั้ง 3 อย่างนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า passive ที่ 3 เนี่ยดีที่สุดนะครับเรียกได้ว่าน่าจะทุกอาชีพเลยมั้งสำหรับ passive ที่ 3 นะครับในช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะอัพได้ยากนะครับ มันจะอยู่ในช่วงเลเวล 40-50 นั่นเองนะครับเราลองอัพดูนะเนี่ยอัพได้แค่ 3 นะครับ เพราะว่าเลเวลไม่เพียงพอนั่นเองนะครับคำถามคือเราควรจะอัพไหมนะครับ ผมบอกเลยว่าควรอัพอันที่ 3 ก่อนนะครับ อันนี้สำคัญมากๆ ส่วน passive สำคัญที่รองลงมานะครับ ผมมองว่าเป็นอันที่2นะครับ ก็คือเพิ่มต้านทานควบคุมนะครับให้กับเพื่อนในทีมถึง 5 คนนะ เพราะว่าพู่กันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเด่นในโหมดของ GVG หรือว่าตะลุมบอลนะครับ ซึ่งใน passive นี้เนี่ยมันจะช่วยเพื่อนๆนะครับโดน CC ได้ยากขึ้นนั่นเองนะสำหรับ passive นี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้อัพเต็มนะครับ ส่วน passive ที่1นะครับเราจะได้ทนทานกับว่องไวนะครับ อันนี้จะอัพเต็มหรือไม่อัพก็ได้นะครับ ทีนี้กลับมาที่หน้า skill นะครับ เราควรจะเน้นอัพ skill ไหนนะครับ หรือว่า passive ไหนนะครับ มาดูที่ skill ก่อน skill เนี่ยผมแนะนำว่าให้อัพ skill ที่4 max เลยครับ เพราะว่า สกิลที่4เนี่ย damage โคตรแรงนะครับแล้วก็เป็น AOE นะครับแล้วก็ยังให้สถานะหลับด้วยคือสกิลที่4เนี่ยคือมันครบทุกอย่างเลยนะครับฉะนั้นสกิลที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือสกิลที่4นะอันนี้อัพสุดได้เลยนะครับจัดสุดเลยนะครับในสกิลที่4นั่นเองนะครับสกิลที่ควรอัพสุดนะครับจะเป็นสกิลที่1นะครับเดี๋ยวค่อยให้เหตุผลนะอัพให้ตันก่อนนะครับ เหตุผลแรกเลยก็คือสกิลที่1นะครับค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะครับ แถมสกิลที่1นะครับเวลาเราฆ่าศัตรูได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการปล่อยบอทฟาร์มมอนนะครับหรือว่า GVG เวลาฆ่าคนได้นะครับสกิลเนี่ยก็มีโอกาสที่จะลด cooldown ด้วยนั่นเองนะครับทำให้ boost damage ได้ดีกว่าสกิล2และก็3นั่นเองนะครับต่อไปนะครับสกิลที่ควรอัพสุดนะครับจะเป็นสกิลที่1นะครับเดี๋ยวค่อยให้เหตุผลนะอัพให้ตันก่อนนะครับเหตุผลแรกเลยก็คือสกิลที่1นะครับค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะครับแถมสกิลที่1นะครับเวลาเราฆ่าศัตรูได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการปล่อยบอทฟาร์มมอนนะครับหรือว่า GVG เวลาฆ่าคนได้นะครับสกิลเนี่ยก็มีโอกาสที่จะลด cooldown ด้วยนั่นเองนะครับทำให้ boost damage ได้ดีกว่าสกิล2และก็3นั่นเองนะครับสำหรับสกิลนะครับก็จะเน้นที่สกิล1แล้วก็สกิล4นะครับ ทีนี้มาเป็นเรื่อง passive บ้างว่าเราควรจะเน้น passive ไหนก่อนนะครับสำหรับ passive แรกที่ควรเน้นนะครับก็คือ passive ที่2นั่นเองนะครับในสายที่2นะครับถ้าเกิดเราอัพ passive นี้นะครับความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์มากขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มอัตรา critical เนี่ยที่มากขึ้นด้วยนะครับอย่างเลเวล1เนี่ยความเร็วการเคลื่อนที่ 10% นะครับแล้วก็อัตรา critical 5% ใช่ป่ะ อันนี้จะเพิ่มเป็น 12% แล้วก็ 6% นะครับสำหรับ passive นี้นะครับจะอัพสุดเลยก็ได้หรือว่าจะอัพครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้อัพสุดนะ เนี่ยผมจะอัพสุดให้ดู มันจะสุดอยู่ที่เลเวล10นะครับจะสังเกตได้ว่าความเร็วการเคลื่อนที่เนี่ยเพิ่มถึง 30% นะครับแล้วก็อัตรา critical เนี่ยเพิ่มขึ้น 15% เลยนะถือว่าเยอะมากๆนะครับส่วน passive ที่2ที่ผมแนะนำนะครับก็คือ passive จากสกิลที่3นะครับในสายที่1นั่นเอง สำหรับ passive สายที่1นะครับก็คือเพิ่ม damage พื้นฐานนะครับกับเป้าหมายที่มี HP สูงกว่า 50 แล้วก็ 70% ครับอันนี้ไม่ใช่ประเด็น จุดที่เราต้องการก็คือเพิ่มผลต้านทานควบคุมนะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับเป็นเวลา1วิใช่ไหม ทีนี้ไปดูด้านล่างครับถ้าเกิดเราอัพไปนะครับ damage จะแรงมากขึ้นนะครับแต่ไม่ใช่ปัจจัยที่เราต้องการ ปัจจัยที่เราต้องการก็คือต้านทานควบคุมครับที่นานขึ้นนั่นเองนะจะบอกว่าเกมนี้เนี่ยต้านทานควบคุมอ่ะมันค่อนข้างสำคัญนะครับถ้าเกิดเราโดนพวก CC มากไปเนี่ยอาจจะไม่ได้จ่ายสกิลเลยก็ว่าได้นะครับฉะนั้นถ้ามุมมองใน GVG เนี่ย passive นี้นะครับควรที่จะอัพตันนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวก PVP 1-1 นะครับหรือว่าจำนวนคนน้อยๆเนี่ยอาจจะไม่ต้องอัพตันก็ได้อาจจะอัพสัก5ก็ได้นะครับจากต้านทานควบคุมเนี่ย 1.2 วินะครับก็เพิ่มมาถึง2วิเลยนะอันนี้อัพแค่5เองนะครับ passive ต่อไปที่เราต้องเน้นนะครับก็คือ passive สกิลที่4สายที่1นั่นเองนะครับในสายที่1เนี่ยเขาบอกว่าเป้าหมายที่อยู่ในสถานะหลับนะครับจะรับ damage นะครับเพิ่มขึ้น 20% สำหรับ passive นี้นะครับผมแนะนำว่าให้อัพอย่างน้อย5นะครับหรือว่าจะอัพเต็มเลยก็ได้ถ้ามี point มากพอนะครับแต่ทีเนี้ย point มีไม่มากพอนะครับก็อัพแค่5ก็ได้ จะสังเกตได้ว่า Damage Boost ขึ้นมาได้ถึง 25% นะครับ แล้วก็สกิล4เนี่ยมันแรงอยู่แล้วนั่นเองนะครับ สำหรับการอัพสกิลนะครับในสาย PVP นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้หน้าที่1นะครับเซฟภาพไปก็ได้ หน้าที่2ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางนะครับการจ่ายสกิลในสาย PVP นะครับเราควรจะเปิดด้วยสกิลไหนดีนะครับหรือว่าการโจมตีธรรมดาก่อนนะครับ จริงๆพู่กันเนี่ยผมแนะนำเลยว่าเปิดด้วยสกิล4ก่อนครับก็คือนอนหลับเพราะมันเป็นสกิลที่ไกลแล้วก็เป็น AOE นะครับ เนี่ยเปิดก่อนได้เลยนะครับแล้วก็ตีธรรมดาไปนะ แล้วก็ตามด้วยสกิล1สกิล1นี่จะเป็นการใช้สกิลลงหัวเลยนะครับไม่สามารถ หนีได้นะครับ พอศัตรูถึงตัวใช่ไหมเราก็กดสะบัดแบบนี้นะครับ แต่ไม่ต้องรีบสะบัดนะ ให้รอแบบสะบัดอีกครั้งหนึ่งนะครับเวลาศัตรูถึงตัวนะครับ หรือบางทีโดน CC หนักๆเนี่ยก็กดสกิล3แบบนี้ก็คือล้างออกนะครับ หลักการการเล่นมันจะประมาณนี้แต่ว่าเปิดด้วยสกิลที่4ตลอดนะครับ ทีเนี้ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าเราจะรู้ได้ไงเวลาเราแบบ stack ดอกบัวบนหัวเนี่ยเห็นไหม เนี่ยบนหัวกับศัตรูเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่ามันครบ3 stack แล้วนะครับจริงๆกับ monster เนี่ยมันไม่ครบหรอก ตายห่าก่อนนะครับ กับ monster เนี่ยคือตายห่าก่อน แต่ถ้ากับผู้เล่นน่ะมันจะดูได้ครับก็คือสกิลที่5เนี่ยมันจะเป็น ออร่านะครับก็คือครบ3 stack แล้วเราค่อยกดบึ้มก็ได้ เดี๋ยวผมจะลองหาผู้เล่นแถวนี้ให้ดูนะครับเดี๋ยวสาธิตให้ดูว่าถ้าเราเก็บดอกบัวครบ3 stack เนี่ย มันจะเป็นออร่ายังไงนะครับเราก็กดบึ้มตรงนั้นเนี่ยมันจะแรงกว่านะครับ ผมจะทำการทดสอบกับผู้เล่นนะครับอันนี้ผมขออภัยนะว่าจะเป็นกิลอะไรก็ตามแต่นะครับผมแค่ทำการทดสอบนะครับไม่เอาถึงตายแล้วก็ คือจะให้เห็นว่าสกิลที่5เนี่ยมันเป็นออร่าไงนะครับแค่นั้นเองแล้วเดี๋ยวผมก็จะจากไปนะครับ แล้วก็ลองตีไปเรื่อยนะ ตีผู้เล่นไปเรื่อยผมจะได้ตีก่อนไหมเนี่ยผมจะแตกก่อนมั้งเนี่ย ตีไปผมว่าผมจะแตกก่อนว่าเขาเยอะมากเลย <laughs> ถ้าเกิดเขาตายแล้วอะถ้าตายผมขออภัยด้วยนะ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยครบ3 stack แล้ว มันจะเป็นออร่าแบบนี้แล้วเราค่อย กดบึ้มในสกิลที่5นะครับถ้าอยากรู้ว่าควรกดตอนไหนอ่ะให้ครบ3 stack ก็คือ รอเป็นออร่าก่อนนั่นเองนะครับอันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจนะผมขอโทษด้วยแล้วกันแค่จะให้ ดูในทางพู่กันครับว่าเอ้ยเราจะรู้ได้ไงว่ามันเก็บครบ3 stack หรือยังนะครับซึ่งมันใช้เวลาในการเก็บค่อนข้างนานแต่มันจะรู้ได้ก็คือสกิลที่5เนี่ยจะเป็นออร่านะครับก็คือกดบึ้มตอนนั้นมันจะ คุ้มที่สุดนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะ ต่อไปนะครับเพื่อนๆมาดูสายที่2กันบ้างนะครับสายที่2ที่จะเป็น sup heal นะครับแล้วก็กวนประสาทได้นิดหน่อยนะครับแล้วก็จะมีบางสกิลเนี่ยที่สามารถเปลี่ยนได้นะครับแต่ผมจะพูดถึงสกิลที่จำเป็นนะครับในสาย sup heal ก่อนแล้วกันนะครับสกิลที่จำเป็นนะครับก็คือสกิลที่1นะครับในสายที่2นั่นเองแน่นอนครับว่า สกิลนี้นะครับสามารถ heal ให้กับเพื่อนได้นะครับ ฟื้นฟูเนี่ยถึง 200%นะครับ โดยความแรงในการ heal นะครับจะอ้างอิงจากพลังโจมตีนะ แล้วไม่ใช้สกิลนี้นะครับจะได้รับสถานะดอกบัวลี้ลับนะครับ ก็คือฟื้นฟูแรงขึ้นนะครับ และสกิลนี้นะครับจำเป็นต้องอัพเต็มเลยนะครับ เหตุผลก็ง่ายๆครับก็คือทำให้ heal แรงที่สุดนั่นเองนะอันนี้เราอัพตันเลย สกิลต่อไปที่จำเป็นในสาย heal นะครับก็คือสกิลที่ 4 นั่นเองนะครับ และเป็นสกิลที่ดีมากๆ มันก็คือสกิล heal นั่นแหละ แต่ว่าสกิลนี้เนี่ยมันสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยนะครับ และไม่ถูกสถานะควบคุมอีกด้วย โดยสกิลนี้นะครับจะได้สถานะดอกบัวลี้ลับนะครับ ก็คือเสริมพลังการรักษา นอกจากนี้เนี่ยยังมีผลลบล้าง debuff ควบคุมและใบอีกด้วยครับ แน่นอนครับว่าสกิลนี้นะครับอัพตันเลยนะครับ จะได้ heal แรงแบบสุดๆนะ และนี่คือ keyword ของสายที่2นะครับ หรือว่าสาย heal นะ ต้องเน้น 2 สกิลนี้เป็นหลักนะครับ ต่อไปนะครับก็คือสกิลที่2นะครับสามารถเล่นได้ 2 รูปแบบนะ ในรูปแบบแรกเนี่ยก็คือสายที่2นะครับ เป็นการผลักศัตรูแล้วก็ stun นะครับ เวลาศัตรูเข้ามาหาเพื่อนหรือว่าต้องการจะฆ่าเรานะครับ ก็กดสกิลนี้นะครับ และสามารถกดได้ 2 ครั้งนะ ส่วนสายที่1เนี่ยจะเป็นการรวบศัตรูนะครับ เข้าไปในวงสกิลนะ ให้เพื่อนๆเนี่ยทำ damage ประมาณนี้นะครับ ระหว่างสายที่ 2 กับสายที่1นะ สามารถ เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ ต่อไปสกิลที่3นะครับ ก็จะเล่นได้ 2 แบบนะครับ ทั้ง 2 สายเลย ถ้าเป็นสายที่2เนี่ยก็จะเป็นเกราะกับ heal นั่นเองนะครับ ส่วนสายที่1นะครับก็จะเป็นรัสถานะนะครับ แล้วก็ใบศัตรูนะ เราสามารถเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะครับสำหรับสกิลที่ 2 แล้วก็สกิลที่3นะครับ ถ้าเกิดสกิลที่3นะครับเราเล่นเป็นสายที่2นะครับ อันนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้อัพสกิลด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มค่าเกราะที่มากขึ้นนะครับ จะอัพตันก็ได้นะครับ หรือว่าอัพไปสัก5ก็ได้นะpoint มันไม่น่าพอนะครับ อัพไปสัก5ก็ได้ สำหรับ passive สายที่2นะครับให้เลือกเน้นไปอย่างใดอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ แบบที่1นะครับก็คือ passive ที่2นะครับในสายที่2นะก็คือเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็อัตรา critical นะครับ สำหรับ passive นี้นะครับก็จะช่วย boost damage แล้วก็เคลื่อนที่ไวนะครับแบบที่2นะครับก็จะเป็น passive skill ที่3ในสายที่2นะครับจะได้ buff นะครับลด damage เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ทำ damage ได้มากขึ้นด้วย ส่วน passive skill ที่4นะครับในสายที่2นะครับก็จะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่นะครับแต่ว่าอันนี้คือเร็วมากๆนะแล้วก็เพิ่มผลอัตราการหลบหลีก 60% นะครับถ้าเราเน้นตะลุมบอลหรือว่า GPG นะครับผมแนะนำว่าให้อัพในส่วน Passive Skill ที่4นะครับสายที่2เน้นนี้เป็นหลักนะครับ ส่วนอีกอันนึงก็จะเน้นเป็น Passive Skill ที่3นะครับในสายที่2นะ ก็คือเอาผลลด Damage นั่นเองนะครับหรือจะอัพอย่างละครึ่งก็ได้นะเนี่ยอย่างละครึ่งก็ได้หรือว่าจะเน้นอันนี้อันเดียวก็ได้นะครับหรือว่าจะเน้นอันนี้อันเดียวก็ได้แต่ถ้าเกิดต้องการทำ damage ด้วยนะครับก็มาในส่วนของ Passive ที่2สายที่2นั่นเองนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมจะเลือกเป็นแบบ GVG นะครับก็คืออัพ Passive ที่4นะครับในสายที่2นะก็คือเอาวิ่งเร็วไว้ก่อนนะครับแล้วก็เพิ่มอัตราการหลบหลีกนะครับเอาไว้จูนั่นเอง ก็จะเน้นอัพที่ passive นี้นะครับ หรือ จะอัพตันก็ได้นะครับ หรือว่าอัพแค่ 5 ก็ได้นะครับ ทีนี้ passive ล่ะ เราควรจะเน้นอัพอันไหนนะครับ ในหน้าที่ 2 นะ ก็เหมือนเดิมครับ เน้นอัพอันขวาก่อนนะครับ อันนี้คือเอาให้สุดเลย ตอนนี้มันจะได้แค่เลเวล3อยู่แล้วครับ ก็คือเสียแต้มไม่เยอะ เราก็จะเน้นมาที่ passive ที่2นะครับ ก็คือต้านทานควบคุมนะครับ เพิ่มเปอร์เซ็นต์นะ กราฟนี้ไปนะครับ อันนี้คืออัพ10เลยนะครับ ส่วน passive สายที่1เนี่ยจะเป็นการเพิ่มค่า status นะครับ อันนี้จะอัพหรือไม่อัพก็ได้นะครับสำหรับ point ที่เหลือนะครับ ก็จะมาเน้น passive นะครับที่ 4 ก็ได้ หรือว่าอันที่ 3 ก็ได้นะครับ หรือจะอัพเต็มอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่เลย หรือจะอัพเฉลี่ยกับ skill อื่นๆก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ถือว่าเป็น แนวทางให้ดูสำหรับสาย PVE นะครับ ทีนี้สาย PVE Sub Heal นะครับ เล่นประมาณไหน จริงๆก็ไม่ตายตัว skill ไหนก่อนก็ได้ครับสมมติว่ามาถึงจะ heal ก่อนก็ได้ skill มันเดินได้นะ เนี่ย แล้วก็ buff heal นะครับ skill นี้มัน buff โล่ได้ด้วยนะ อันนี้ก็แล้วแต่เลยว่า <laughs> จะ skill ไหนก่อนนะครับ เว้นแต่ว่า skill ที่2เนี่ย สมมติศัตรูเข้ามาก็ค่อยสะบัดออกนะครับ หรืออีกสายหนึ่งก็คือรวบศัตรูก็ได้นะครับรวบศัตรูให้กับเพื่อน เพื่อนก็ทำ damage ไปนะครับ หรือสะบัดออกก็ได้แล้วแต่ skill หนึ่งก็เป็น heal นะครับ ประมาณนี้ เนี่ย แล้วก็เป็น buff buff โล่แล้วก็ heal แล้วก็มี heal เคลื่อนที่ คืออะไรก่อนก็ได้ ไม่มีตายตัวสำหรับสายนี้นะครับ แน่นอนว่ามันเล่นได้ค่อนข้างครอบคลุมสำหรับสาย heal นะครับ คุณจะไป GVG ลงดันหรือว่าอะไรก็ได้มาได้หมดเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะไม่ใช่สาย damage จ๋านะครับ ก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้ช่วยเพื่อนที่มากที่สุดกับการ heal แล้วก็กวนตีนศัตรูอย่างเงี้ยถ่วง turn อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น แต่สาย heal เนี่ยผมบอกว่าเล่นกับเพื่อนได้ค่อนข้างดีครับไม่ว่าจะเป็น 3-3 หรือว่าอะไรที่เป็นทีมคือดีมากๆนะครับสำหรับอาชีพพู่กันนั่นเองนะครับสำหรับค่า status นะครับของอาชีพพู่กันเนี่ยจะมีเน้นหลักๆ2อย่างนะครับ ก็คือ 1. ความทนทานนะครับ 2 ก็คือค่ากายนะครับ หรือว่าค่า HP ทำไมต้องเน้น 2 อย่างนี้ใช่ไหม ถ้าในส่วนของ heal แรงขึ้นเนี่ยจะอ้างอิงจากพลังโจมตีนั่นเองนะครับ ในส่วนของ buff โล่นะครับจะอ้างอิงจากเลือดเยอะนั่นเองนะ ส่วนค่า status ที่3นะครับผมแนะนำเป็นชำนาญนะครับ ที่เหลือเพื่อนๆเนี่ยจะเพิ่มเติมเป็น cri หรือว่า cri damage ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับแนวทางการเล่นอาชีพพู่กันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จุ๊บจ้า